สวัสดีครับวันนี้ก็มาทดสอบนะครับ supperpump มิซูบิชินะครับ เป็นปั๊มสามแรงม้าสองนิ้วสามร้อยแปดสิบทับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับสามเฟส เป็นปั๊มสามเฟสนะครับผม ก็สองนิ้วครับขยายมาเป็นสามนิ้วนะครับส่วนท่อดูดก็เป็นสามนิ้วนะครับลดมาเข้าเป็นสองนิ้วนะครับผม อาจจะมาดูสเปคปั๊มนะครับ สเปคปั๊มก็ตามนี้เลยนะครับ มิซูบิชิ ดับเบิลยู ซี เอ็ม นะครับ สองสองศูนย์ห้า เอฟ ที อ่า สองร้อยยี่สิบโวลต์สามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับผม เอ เป็นปั๊มสุดฮิตนะครับใช้งานการเกษตรไม่ว่าจะเป็นพวกสวนต่างๆนะครับสวนทุเรียน อ่าสวนผลไม้ต่างๆก็จะใช้มิซูบิชิปั๊มนะครับ เอ น้ำแรงเต็มท่อสามนิ้วครับ เต็มท่อสามนิ้ว นะครับอันนี้ยังไม่เต็มที่นะครับยังไม่เต็มที่ ก็ทำงานอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าแดดไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้ก็ บ่ายสาม เกือบครึ่งแล้วนะครับ เเดี๋ยวไปดูแผงกันนะครับ แผงก็ติดตั้งบนเทเลอร์ครับ ตั้งบนเทเลอร์เลย นะครับ แปดแผงสามร้อย สี่สิบวัตต์สามร้อยสามสิบวัตต์นะครับรวมกันแปดแผง ก็ตัวนี้ทำงานยี่สิบแปดเฮิร์ตซ์ นะครับ ก็ ข้างในก็จะเป็นตู้อินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำนะครับใช้สำหรับปั๊มน้ำและมอเตอร์นะครับถ้าท่านใดที่เคยติดตามอยู่นะครับรอบที่แล้วเราใช้ พญานาคห้านิ้วแล้วก็ เป็นเครื่องผสมอาหารสัตว์นะครับ ขนาดสามแรงม้านะครับให้ดูแล้วนะครับนี้ก็จะมาลองปั๊ม หอยโข่งมิซูบิชิ supperpump นะครับก็จะใช้ได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มสามเฟสยี่ห้อไหนก็ใช้ได้หมดเลยนะครับขอให้เป็นสามเฟสสามร้อยแปดสิบทับสองร้อยยี่สิบโวลต์ นะครับผมนี่ สามสิบเฮิร์ตซ์แบตเงาต้นไม้เริ่มบังแล้วครับ ก็ อุปกรณ์ก็มีนะครับผม ข้อดีนะครับการมีแปดแผงนี่ก็ดีตรงที่ว่าเราสามารถใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็น อุปกรณ์ที่เป็นหมุนน่ะพวก มอเตอร์ปั๊มน้ำอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับไม่เกินสามแรงม้าตู้นี้นะครับ สามเฟสใช้ได้สูงสุดสามแรงม้านะครับแล้วก็หนึ่งเฟสเนี่ยใช้งานได้สองแรงนะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะใช้หนึ่งเฟสหรือว่าสามเฟสนะครับตัวนี้นะนะครับ นี่ สามสิบเอ็ดเฮิร์ตซ์ นะครับ อันนี้ก็เจาะตู้ไว้หน้าข้างหน้าให้มันง่ายๆ ใช้งานง่ายๆนะครับ สามารถมอนิเตอร์ สามารถกดดูได้ กดดูกดได้ทุกปุ่มนะครับผมกดได้ทุกปุ่ม นะครับ ถ้าท่านมีปั๊มหนึ่งร้อยสิบโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ก็สามารถใช้ได้นะสามเฟสปั๊มไฟญี่ปุ่นนะครับ ไฟญี่ปุ่นใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลย ก็ท่านใดที่เคยติดตามทางเพจก็จะเห็นนะครับ เครื่อง ผสมอาหารสัตว์นะครับพญานาคเอ่ยวันนี้ก็จะมาลองปั๊มให้ดูนะครับผม ก็ยี่สิบห้าเฮิร์ตซ์แดดเริ่มหายแล้วนะครับ ถ้าอยากใช้สี่แผงก็ใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าต้องใช้งานร่วมกับระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้า ตู้นี้เองนะครับรองรับได้ทั้ง ไฟการไฟฟ้าแล้วก็ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็สามารถผสมกันได้ด้วยนะ ผสมไฟฟ้าระหว่างโซลาร์เซลล์แล้วก็ ไฟของการไฟฟ้าเนี่ยผสมกันได้เลยนะครับ งั้นถ้าใครอยากลดค่าไฟฟ้านะครับ ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ หรือไฟตกนะครับ บางท่านอาจจะเป็นไฟตก อยู่ปลายสายไฟตก ปั๊มก็ทำงานแล้วก็ตัดบ้างทำงานแล้วก็เสียบ้างอะไรเงี้ยก็ตู้นี้ก็สามารถช่วยได้นะ ก็คือไฟมันมาเท่าไหร่นะครับเนี่ยไฟมาเท่าไหร่มันก็ทำงานเท่านั้นนะครับ มันก็หมุนไปเรื่อยๆของมันนะครับ ไม่ทำให้ปั๊มชำรุดหรือเสียหายได้นะครับ แดดมาก็ทำงานเอง แดดหมดก็ก็หยุด ข้อดีของตัวนี้ก็คือนะครับ ถ้าท่านกำหนด ไว้นะครับว่า สมมติดูดจากถังอะไรเงี้ยถ้าน้ำหมดให้มันตัดเองอัตโนมัติก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีเซ็นเซอร์อะไร แต่ต้องตั้งพารามิเตอร์ข้างในนะครับ มันก็จะทำงานเหมือนปั๊ม โซลาร์เซลล์ brushless นะครับ เหมือนกันนะครับ น้ำแห้งก็คือตัดทำได้นะครับ ตัวนี้ทำได้เลย ก็ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ หรือปรึกษาได้นะครับ ว่ามีปั๊มขนาดนี้ต้องใช้แบบไหนนะครับ แต่ข้อดีที่สุดนะครับ ถ้า จะต้องลงปั๊มน้ำก็ดูก่อนนะครับว่า พื้นที่ของเราเองเป็นพื้นที่ที่ไฟตกไหมนะครับ บางท่านซื้อปั๊มสามแรงมาเปิด ไม่ถึงไม่ถึงนาทีก็ตัดนะครับ ก็มีก็เป็นอาจจะเป็นเพราะไฟตกนะครับ ผม ไฟตกไฟไม่พอนะครับ ถ้าไฟตกไฟไม่พอมันก็กินพลังงานไฟฟ้าเยอะนะครับ มิเตอร์ก็จะหมุนเร็วนะครับ พอหมุนเร็วกินเยอะเกิดความร้อนที่มอเตอร์ มอเตอร์ก็ชำรุดเสียหายได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราเลยนะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับ สวัสดีครับ